เรื่องเจ้าสาวกำมะลอ ณ หมู่บ้านเล็กๆริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา อันร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ใหญ่และนาข้าวเขียวขจี นายวันชายวัยกลางคนใบหน้าคมเข้ม ผิวสีน้ำผึ้ง อาศัยอยู่ในกระท่อมหลังน้อย กับดารารายลูกสาววัยแรกรุ่น ดวงหน้าหวานซึ้งกิริยามุ่มลึกเรียบร้อย นับตั้งแต่นางจันภรรยาคนแรก และแม่ของดารารายล้มป่วยด้วยไข้ป่า และจากไปอย่างไม่มีวันกลับ นายวันก็เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ถูกโค่นล้ม หมดสิ้นทั้งกำลังกายและกำลังใจ ดารารายต้องคอยเป็นกำลังใจและดูแลนายวันอย่างใกล้ชิด ด้วยความที่เป็นเด็กกตัญญู ขยันขันแข็ง ดารารายจึงเป็นที่รักของชาวบ้านทุกคน ชีวิตของสองพ่อลูกดำเนินไปอย่างยากลำบาก อาศัยเพียงเงินจากการรับจ้างทั่วไปของนายวัน และเงินที่ได้จากการรับจ้างเย็บปักถักร้อยของดาราราย 2 ปีต่อมานายวันได้พบกับนางจัน หญิงม่ายลูกติดวัย30ต้นๆ รูปร่างท้วม ผิวขาว มีลูกสาวชื่อเดือนฉาย อายุรุ่นราวคราวเดียวกับดาราราย ด้วยความเหงาและความต้องการแม่ให้กับดาราราย นายวันจึงตกลงปลงใจแต่งงานกับนางจัน โดยหารู้ไหมว่าชีวิตที่สงบสุขของตนและลูกสาวกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ช่วงแรกๆของการแต่งงานบรรยากาศในบ้านเต็มไปด้วยความอบอุ่น นางจันดูแลนายวันเป็นอย่างดี แต่ลึกๆแล้วในใจของนางจันก็เต็มไปด้วยความริษยา นางจันอิจฉาดารารายที่ทั้งสวยทั้งเรียบร้อย เป็นที่รักของนายวันมากกว่าเดือนฉาย ลูกสาวของตนอีก เดือนฉายเองก็เป็นเด็กเอาแต่ใจชอบพูดจาถากถาง ดูถูกดารารายอยู่เสมอ ทำให้ดารารายต้องเป็นฝ่ายอดทน และหลีกเลี่ยงการปะทะ วันเวลาผ่านไปความริษยาในใจของนางจันยิ่งทวีคูณขึ้น เมื่อได้ยินชาวบ้านต่างพากันร่ำลือถึงความสวย ความดีของดาราราย ต่างกับเดือนฉายที่ไม่เคยได้รับคำชม มีแต่คนนินทาว่าขี้เกียจเอาแต่ใจ เหมือนแม่ไม่มีผิด ความคิดชั่วร้ายผุดขึ้นมาในหัวของนางจัน นางจันต้องการจะทำให้ดารารายตกต่ำ ส่วนเดือนฉายจะต้องได้มีชีวิตที่สุขสบาย อยู่มาวันหนึ่งมีข่าวลือแพร่สะบัดไปทั่วหมู่บ้านว่า เศรษฐีบุญเศรษฐีใหญ่ของเจ้าของโรงสีข้าวกำลังมองหาคู่ครองให้กับคุณชายพิชิต ลูกชายคนเดียวที่เพิ่งกลับมาจากการเรียนต่อต่างประเทศ ชาวบ้านต่างพากันให้พูดถึงคุณสมบัติของลูกชายเศรษฐีบุญว่าหล่อเหลาฉลาดมีชาติตระกูล ใครได้เป็นสะใภ้เศรษฐีบุญคงเหมือนได้เกิดใหม่ เมื่อนางจันได้ยินข่าวนี้ ใจของนางก็เต้นรัว ความคิดชั่วร้ายผุดขึ้นมาอีกครั้ง นางจันคิดจะส่งเดือนฉายลูกสาวของตนให้ได้แต่งงานกับคุณชายพิชิต เพื่อที่นางและเดือนฉายจะได้สบายไปตลอดชีวิต โดยไม่ต้องทำงานหนักอีกต่อไป ส่วนดารารายนางจะกีดกันไม่ให้แต่งงานกับใครทั้งนั้น ปล่อยให้เป็นสาวแก่คอยดูแลตนไปจนตาย นางจันวางแผนทุกอย่างอย่างลับๆ โดยหลอกใช้นายวันให้เข้าร่วมด้วย นายวันผู้หลงเชื่อคำพูดของเมียใหม่ หารู้ไหมว่ากำลังตกเป็นเครื่องมือของความชั่วร้าย พี่วันคะ ฉันได้ยินมาว่าเศรษฐีบุญกำลังหาคู่ให้คุณชายพิชิต ลูกชายคนเดียว ฉันว่าดารารายเหมาะสมที่สุดเลยนะคะ หน้าตาก็สวย กิริยามารยาทก็เรียบร้อย ถ้าดารารายได้แต่งงานกับคุณชายพิชิต ชีวิตของเราก็คงสบายไปทั้งชาติแน่ๆ ในวันนิ่งคิด สายตามองไปยังดารารายที่กำลังนิ่งเย็บผ้า นั่งอยู่ใต้ถุนบ้าน ใบหน้าของลูกสาวติดเศร้าหมอง ดูต่างจากเด็กสาวทั่วไป เพราะต้องทำงานหนักมาตั้งแต่เด็ก แม้จะรู้สึกสงสารลูกสาว แต่ในวันก็ไม่อาจต้านทานความโลภในใจได้ ฉันก็คิดอย่างนั้นจ้ะจัน ถ้าดารารายได้แต่งงานกับคุณชายพิชิต เราก็คงไม่ต้องลำบากอย่างนี้แล้ว งั้นก็ตกลงตามนี้นะคะ พรุ่งนี้ฉันจะพาดารารายไปแนะนำให้เศรษฐีบุญรู้จักเองค่ะ นางจันพูดช่วยน้ำเสียงน่ามั่นใจ โดยที่นายวันไม่รู้เลยว่านางจันไม่ได้หมายถึงดาราราย แต่หมายถึงเดือนฉายต่างหาก ข่าวนายวันจะยกดารารายให้ลูกชายเศรษฐีบุญ แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านต่างพากันมาแสดงความยินดีกับนายวันยกเว้นเยปิ่น เยแก่ใจดีที่อาศัยอยู่ตรงข้ามบ้านของนายวัน เยปิ่นสังเกตเห็นถึงความผิดปกติของนางจันจึงแอบเตือนนายวันด้วยความหวังดี วันเลย แกแน่ใจแล้วเหรอที่จะยกลูกสาวให้กับเศรษฐีบุญน่ะ ฉันได้ยินมาว่าคุณชายพิชิตพิการเดินไม่ได้นะ แกจะให้หลานดารารายไปรับใช้เขาจริงๆเหรอ นายวันถึงกับสะดุ้ง หันขวับไปมองเยปิ่นด้วยสายตาไม่พอใจ เยปิ่นอย่ามาพูดเรื่องไร้สาระที่นี่ ใครบอกแกเรื่องคุณชายพิชิตพิการไม่มีทางเป็นไปได้ ลูกชายเศรษฐีจะพิการได้อย่างไร ยายปิ่นถอนหายใจ รู้ว่าเตือนอะไรในวันไปก็คงไม่มีประโยชน์ ถ้าอย่างนั้นก็แล้วไป แต่ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นอย่าหาว่ายายไม่เตือนก็แล้วกัน ยายปิ่นพูดจบก็รีบเดินกลับบ้าน ปล่อยให้ในวันยืนคิดด้วยความกังวลใจ แต่แล้วความโลภก็เข้าครอบงำ ในวันสลัดความกังวลออกไปจากหัว และมุ่งมั่นกับการวางแผนที่วางไว้ให้กับนางจัน เช้าวันต่อมานางจันแต่งตัวด้วยชุดเสื้อผ้าชุดใหม่ราคาแพง ที่แอบขโมยเงินของในวันไปซื้อ ก่อนจะเรียกเดือนฉายมาแต่งตัวเพื่อไปพบเศรษฐีบุญ เดือนฉายลูกแม่ วันนี้แม่จะพาหนูไปหาเศรษฐีบุญ ดูตัวแต่งตัวสวยๆนะลูก เดือนฉายทำหน้าตื่นเต้นดีใจจนเนื้อเต้น จริงเหรอคะแม่ หนูจะได้แต่งงานกับคุณชายพิชิตจริงๆเหรอคะ จริงสิลูก แม่จะหลอกพ่อของแกเอง แกแค่แกล้งทำเป็นดารารายก็พอ เดือนฉายยิ้มร้าย ดีใจที่ในที่สุดแม่ของตนก็ทำสำเร็จ ขอบคุณนะคะแม่ หนูรักแม่ที่สุดเลย แล้วพี่ดารารายล่ะคะแม่ เดือนฉายถามแม่อย่างแปลกใจ ก็ต้องไปด้วยสิ แต่เดี๋ยวแม่จัดการเอง แกแต่งตัวเสร็จก็รีบลงมานะ นางจันรีบขึ้นไปหาดารารายที่ห้อง ดาราราย วันนี้แม่จะพาไปหาเศรษฐีบุญ ลูกแต่งตัวสวยๆนะ จริงเหรอคะแม่ แล้วหนูต้องทำยังไงบ้าง ดารารายดีใจ คิดว่าแม่จะพาไปดูตัวจริงๆ ก็ไม่ต้องทำอะไรมาก แค่ยืนเฉยๆ ยิ้มหวานๆก็พอ เดี๋ยวแม่จัดการเอง นางจันพูดพลางยิ้มมุมปาก นางจันยิ้มสะใจก่อนจะจูงมือเดือนฉายออกจากบ้านไป โดยไม่ลืมกำชับนายวันว่า พี่วันคะ วันนี้ฉันพาดารารายไปให้เศรษฐีบุญดูตัวนะคะ พี่วันรอฟังข่าวดีที่บ้านได้เลย นายวันพยักหน้ารับรู้ด้วยความดีใจ หารู้ไหมว่ากำลังถูกเมียใหม่และลูกเลี้ยงหลอกใช้ เมื่อมาถึงบ้านเศรษฐีบุญ นางจันก็รีบพาเดือนฉาย ตรงเข้าไปหาเศรษฐีบุญทันที โดยปล่อยให้ดารารายยืนรออยู่ตรงศาลาริมน้ำ ดาราราย รอแม่ตรงนี้นะลูก เดี๋ยวแม่เข้าไปคุยกับเศรษฐีก่อน อย่าเพิ่งเข้าไปนะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่มีมารยาท ดารารายเชื่อฟัง นั่งรออยู่ที่ศาลา ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวัง โดยไม่รู้เลยว่ากำลังถูกมารดาเลี้ยงหลอกใช้ สวัสดีเจ้าค่ะคุณเศรษฐี ดิฉันชื่อนางจัน นี่ดาราราย ลูกสาวของดิฉัน วันนี้ดิฉันพาดารารายมาให้คุณเศรษฐีดูตัวเจ้าค่ะ เศรษฐีบุญมองไปที่เดือนฉาย ด้วยสายตาพิจารณา แม้เดือนฉายจะไม่ใช่หญิงสาวที่สวยโดดเด่น แต่ก็จัดว่าหน้าตาน่ารัก กิริยามารยาทเรียบร้อย แกล้งทำ เศรษฐีบุญรู้สึกพอใจจึงพยักหน้ารับรู้ เชิญนั่งก่อนเถอะจ้ะ แล้วนี่พ่อของดารารายไม่มาด้วยเหรอ นางจันรีบตอบ พ่อของเด็กๆติดธุระเลยมาด้วยไม่ได้เจ้าค่ะ นางจันโกหกไปโดยไม่สะทกสะท้าน เพราะกลัวว่าถ้าเศรษฐีบุญรู้ว่าตนเองกำลังหลอกลวง แผนการทุกอย่างจะต้องล่มสลายอย่างแน่นอน ถ้าอย่างนั้นฉันจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มากความ ฉันตกลงรับดารารายเป็นสะใภ้ เรื่องสินสอดทองมั่น ให้คนไปตกลงกับพ่อของเด็กๆได้เลย เดือนฉายดีใจจนตัวลอย คิดว่าตัวเองกำลังฝันไป ส่วนนางจันก็ยิ้มแก้มปิ ดีใจที่แผนการของตนกำลังจะเป็นไปได้ด้วยดี ขอบคุณเจ้าค่ะคุณเศรษฐี ดิฉันรับรองว่าดารารายจะเป็นภรรยาที่ดีของคุณชายพิชิตแน่นอนเจ้าค่ะ เศรษฐีบุญพยักหน้ารับ ก่อนจะเรียกคนรับใช้มาพาตัวเดือนฉายไปพบกับคุณชายพิชิต เพื่อทำความรู้จักกัน นี่คุณชายพิชิตเจ้าค่ะ ท่านจะแต่งงานกับดารารายสาวน้อยคนนี้นะเจ้าค่ะ เดือนฉายค่อยๆเงยหน้าขึ้น มองชายหนุ่มที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ เตรียมใจไว้แล้วว่าเขาจะได้พบกับชายหนุ่มรูปงาม สมกับเป็นลูกชายเศรษฐี แต่ภาพที่เห็นกลับทำให้เดือนฉายถึงกับผงะ หน้าซีดเผือด คุณชายพิชิตมีร่างกายผอมบาง ใบหน้าซีดเซียว นั่งอยู่บนเก้าอี้รถเข็น ดวงตาเหม่อลอยไร้แวว เห็นได้ชัดว่าคุณชายพิชิตป่วยหนัก และไม่สามารถเดินได้อย่างที่ยายปิ่นเคยบอกไว้ สวัสดี คุณชายพิชิตเอ่ยเสียงแผ่ว ราวกับคนไร้แรง เดือนฉายหน้าเสีย ความดีใจที่เคยมีมาลายหายไปจนหมดสิ้น ตอนนี้ในใจของเดือนฉายมีแต่ความหวาดกลัว เดือนฉายไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า คุณชายพิชิตจะมีสภาพเช่นนี้ ความฝันที่จะได้เป็นคุณนายของบ้านเศรษฐี พังทลายลงต่อหน้าต่อตา สวัสดีเจ้าค่ะ เดือนฉายตอบกลับเสียงสั่น ไม่กล้ามองหน้าคุณชายพิชิต เจ้าชื่อ ดารารายสินะ ข้าได้ยินเรื่องราวของเจ้า จากชาวบ้านมามาก พวกเขาบอกว่า เจ้าเป็นหญิงสาว ที่งดงามทั้งกาย และใจ เดือนฉายได้แต่ฝืนยิ้ม ไม่กล้าปฏิเสธ กลัวว่าความจะแตกทำให้แผนการของนางจันล้มเหลว ขอบคุณเจ้าค่ะ ท่านชมเกินไปแล้ว ข้าดีใจ ที่จะได้แต่งงาน กับเจ้า คุณชายพิชิตพูดด้วยน้ำเสียงจริงใจ แม้ร่างกายจะอ่อนแอแต่แววตาของคุณชายพิชิตก็เต็มไปด้วยความยินดี เดือนฉายรู้สึกผิดน้ำตาคลอเบ้าแต่ก็ไม่กล้าพูดอะไรได้แต่ก้มหน้าปล่อยให้น้ำตาไหลรินจากอาบแก้ม เจ้าเป็นอะไรไป ร้องไห้ทำไม คุณชายพิชิตถามด้วยความเป็นห่วง เดือนฉายสะดุ้ง รีบปาดน้ำตาแล้วแสร้งทำเป็นว่าร้องไห้ดีใจ เปล่าเจ้าค่ะ ดิฉันแค่ดีใจที่ท่านไม่รังเกียจที่ดิฉัน เดือนฉายพูดตะกุกตะกัก ไม่กล้าพูดความจริงออกมา คุณชายพิชิตเข้าใจผิดคิดว่าเดือนฉายกำลังเขินอาย ถึงได้ยิ้มน้อยๆให้ ไม่เป็นไร ข้าเข้าใจนะ ดารารายนั่งรออยู่ที่ศาลาด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวัง รอยยิ้มหวานปรากฏใบหน้าเมื่อเห็นแม่เลี้ยงเดินออกมาพร้อมกับเดือนฉาย แต่รอยยิ้มนั้นก็พลันมาหายไปเมื่อเห็นสีหน้าเรียบเฉยของนางจันและแววตาสะใจแฝงอยู่ลึกๆของเดือนฉาย แม่คะ เป็นยังไงบ้างคะ เศรษฐีบุญว่าอย่างไรบ้าง ดารารายถามด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น นางจันนั่งลงบนม้าหินข้างๆ ดวงตามองไปทางอื่น เศรษฐีบุญตกลงนะลูก นางจันเว้นจังหวะก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงเย็นชา แต่ท่านไม่ได้ตกลงให้แกแต่งงานกับคุณชายพิชิต ดารารายหน้าซีดเผือด ทำไมคะแม่ ก็เพราะว่าฉันจะให้เดือนฉายเป็นคนแต่งงานยังไงล่ะ นางจันตะคอกดังลั่น ดารารายตัวสั่นเทา แม่พูดอะไรหนูไม่เข้าใจ เดือนฉายเดินเข้ามาใกล้ ไม่ต้องแกล้งโง่ไปเลยพี่ดาราราย แม่ของฉันหมายความว่าต่อจากนี้ไปฉันคือคุณนายของบ้านเศรษฐีบุญ ส่วนแกก็เป็นได้แค่ลูกชาวนาคนรับใช้ ทำไมแม่ต้องทำแบบนี้ ดารารายมองหน้านางจันด้วยสายตาตัดพ้อ นางจันหัวเราะเยาะ ก็เพราะว่าแกมันโง่ไงอีเด็กโง่ แกมันไม่คู่ควรอะไรกับดีๆทั้งนั้นนั่นแหละ สมบัติของเศรษฐีบุญก็ต้องเป็นของลูกฉัน ดารารายน้ำตาไหลพราก ไม่คิดว่าแม่เลี้ยงที่แสนดีจะแอบซ่อนความร้ายกาจไว้ได้มากมายขนาดนี้ จำคำของฉันไว้ดาราราย แกไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะปริปากพูดเรื่องนี้กับใคร ถ้าฉันรู้แกตายแน่ นางจันลุกขึ้นยืนมองดารารายด้วยสายตาเหี้ยมเกรียม เดือนฉายยิ้มเยาะก่อนจะเดินตามนางจันไปขึ้นรถม้า พ่อจ๋าแม่กลับมาละ นางจันร้องเรียกนายวันทำท่าร่าเริงดีใจ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะดาราราย เศรษฐีบุญว่าอย่างไรบ้าง นายวันถามด้วยความตื่นเต้น เศรษฐีบุญตกลงแล้วค่ะ ท่านให้หนูแต่งงานกับคุณชายพิชิต จริงเหรอ ดีใจจังเลยลูกพ่อนายวันดีใจจนเนื้อเต้นโผล่เข้ากอดดาราราย นางจันรีบเสริม จริงสิคะ เศรษฐีบุญบอกว่าจะให้สินสอดทองมั่นเราตั้ง100 ตำลึง ทำบ้านหลังใหญ่กับที่นาอีกหลายร้อยไร่เลยล่ะค่ะ โอ้โห อย่างนี้เราก็สบายกันทั้งชาติแล้วสิ <laughs> นายวันหัวเราะลั่น ดีใจจนตัวลอยไม่สนใจดารารายที่ยืนฟังอยู่ด้วยสีหน้าเศร้าหมอง ดารารายลูกพ่อ พ่อดีใจกับลูกด้วยนะ ลูกจะได้ไปอยู่สุขสบายแล้ว นายวันหันไปพูดกับดาราราย แต่ดวงตาของเขากลับจ้องมองไปที่ทรัพย์สินเงินทอง ดารารายได้แต่ยืนฟังน้ำตาไหลพราก ในใจเต็มไปด้วยความเสียใจ ขอบคุณเจ้าค่ะ พ่อ ดารารายตอบเสียงแผ่ว ก่อนจะเดินหนีไปร้องไห้อยู่คนเดียวยายปิ่นเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างก็ได้แต่ส่ายหน้า และรู้สึกสงสารดารารายจับใจ เวรกรรม เวรกรรม ทำไมไอ้วันถึงได้โง่งมเช่นนี้ หลงเชื่อเมียใหม่จนไม่ลืมหูลืมตา ยายปิ่นบ่นพึมพำอยู่คนเดียว ข่าวการแต่งงานของดารารายกับคุณชายพิชิต แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน สร้างความตื่นเต้นให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก ทุกคนต่างพากันอิจฉาดาราราย ที่โชคดีได้แต่งงานกับลูกชายเศรษฐี โดยที่ไม่มีใครรู้ความจริงเลยว่า เจ้าสาวตัวจริงไม่ใช่ดาราราย แต่เป็นเดือนฉาย และคุณชายพิชิตก็ไม่ใช่ชายหนุ่มรูปงาม แต่เป็นคนป่วยเดินไม่ได้